ยังไม่ได้ขุดหลุมเลยนะคะยังไม่ได้ขุดเลย
ใช่
เดี๋ยวก็โต
ถ้าเขาโตจะสูงใหญ่
สูงใหญ่เนี่ยเบี้ยเขา สวยมากสวย มาปลูกกระหมกกับยายละเอียดเด้อค่ะ กระหมกสวยๆ
ยังไม่เป็นบัวน่ะ มันเหมือนกับ อะไรนะ เหมือนกับดอกไม้บัวน่ะ
ไม่
แต่ตัว
นะครับ
แต่ว่า
มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับจะปลูกกระหมกครับ
ใช่
เดี๋ยวก็โต
ถ้าเขาโตจะสูงใหญ่
สูงใหญ่เนี่ยเบี้ยเขา สวยมากสวย พี่โอนิน พี่โอนิน มานี่สิครับ มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับ มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับจะปลูกกระหมกครับ
มันดูในเฟซ นินดูในเฟซเอา
พี่โอนิน พี่โอนิน มานี่สิครับ มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับให้แม่หน่อยนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละจะเดินตามแม่มาทำไม
ยังไม่เป็นบัวน่ะ มันเหมือนกับ อะไรนะ เหมือนกับดอกไม้บัวน่ะ
ไม่
แต่ตัว
ครับ มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับจะปลูกกระหมกครับ
แต่ว่า มันดูในเฟซ นินดูในเฟซเอา
ให้แม่หน่อยนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละจะเดินตามแม่มาทำไม นะครับ
แต่ว่ายังไม่เป็นบัวน่ะ มันเหมือนกับ อะไรนะ เหมือนกับดอกไม้บัวน่ะ
ไม่
แต่ตัว
กระมุกนะครับเพื่อนๆ นี่ ปลูกไว้ให้
ใช่ คุณนินดูใน ใช่ คุณนินดูใน
ที่ให้ต้นมันใหญ่เท่าต้น
มะม่วง
มะละกอมะม่วงมะม่วง ถ้าไปปลูกตรงนั้น3 ต้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะแยะเยอะ
มันจะเป็นสีเหลือง
เหรอ
ใช่นั่นแหละไม่มีพันธุ์นั้นมาปลูก
มีด้วยเหรอ
มี วันนี้เห็นคลิปเขา มาปลูก
ปลูกแล้วนะคะ1 ต้น 2 ต้น ครับ มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับจะปลูกกระหมกครับ
ใช่ คุณนินดูใน คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ คุณดูในเฟซ นินดูในเฟซเอา
พี่โอนิน พี่โอนิน มานี่สิครับ มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับ
ใช่ คุณนินดูใน
เอาอีหมุกมาปลูกเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าปลูกอีหมุกนะคะ กะมุกจะกะมกกะมุกโอ้ย เบี้ยมันงามขนาด กะมุกนะคะเพื่อนๆนี่ ปลูกไว้ให้ต้นมันใหญ่เท่าต้น
มะม่วง
มะละกอมะม่วงมะม่วง ถ้าไปปลูกตรงนั้น เอาอีหมุกมาปลูกเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าปลูกอีหมุกนะคะ กะมุกจะกะมกกะมุกโอ้ย เบี้ยมันงามขนาด มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับจะปลูกกระหมกครับ ครับ มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับจะปลูกกระหมกครับ
คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ ใช่ คุณนินดูใน
ที่ให้ต้นมันใหญ่เท่าต้น
มะม่วง
มะละกอมะม่วงมะม่วง ถ้าไปปลูกตรงนั้น พี่โอนิน พี่โอนิน มานี่สิครับ มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับ
มันจะเป็นสีเหลือง
เหรอ
ใช่นั่นแหละไม่มีพันธุ์นั้นมาปลูก
มีด้วยเหรอ
มี วันนี้เห็นคลิปเขา มาปลูก
นะครับ
แต่ว่า
แม่ หนึ่งสองสามต้นนะคะเพื่อนๆเนี่ยเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะแยะเยอะ พี่โอนิน พี่โอนิน มานี่สิครับ มาเป็นช่างกล้องให้แม่หน่อยสิครับ
แต่ว่า
ปลูกแล้วนะคะ หนึ่งต้น สองต้น เท่าต้นมะละกอใช่ไหม โอ้ ปลูกไว้กับ ต้นกระชายนี่เลย เท่าต้นมะละกอใช่ไหม โอ้ ปลูกไว้กับ ต้นกระชายนี่เลย เอาอีหมุกมาปลูกเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าปลูกอีหมุกนะคะ กะมุกจะกะมกกะมุกโอ้ย เบี้ยมันงามขนาด
ใช่ คุณนินดูใน
ที่ให้ต้นมันใหญ่เท่าต้น
มะม่วง
มะละกอมะม่วงมะม่วง ถ้าไปปลูกตรงนั้น นี่ ปลูกไปต้นมันก็สิใหญ่ โอ้ยเบี้ยหน่อยใหญ่สำนี่ปลูกไปก็สิใหญ่สำต้นมะม่วงอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆว่าบ่
แต่ว่ามันจะเป็นสีเหลือง ใช่นั่นแหละไม่มีพันธุ์นั้นมาปลูก
มีด้วยเหรอ
มี วันนี้เห็นคลิปเขา มาปลูก
ให้แม่หน่อยนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละจะเดินตามแม่มาทำไม ให้แม่หน่อยนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละจะเดินตามแม่มาทำไม ที่ให้ต้นมันใหญ่เท่าต้น
มะม่วง
มะละกอมะม่วงมะม่วง ถ้าไปปลูกตรงนั้น ปลูกกระมุกนะคะเพื่อนๆนี่ ปลูกไว้ให้
คุณดูในเฟซ นินดูในเฟซเอา
มาปลูกกระหมกกับยายละเอียดเด้อค่ะ กระหมกสวยๆ เอาอีหมุกมาปลูกเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าปลูกอีหมุกนะคะ กระมุกจะกระมกกระมุกโอ้ย เบี้ยมันงามขนาดให้แม่หน่อยนะครับ อยู่ตรงนั้นแหละจะเดินตามแม่มาทำไม
คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ ยังไม่เป็นบัวน่ะ มันเหมือนกับ อะไรนะ เหมือนกับดอกไม้บัวน่ะ
ไม่
แต่ตัว
เท่าต้นมะละกอใช่ไหม โอ้โห ปลูกไว้กับ